วันนี้เวลา 19:04 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอามัด อับดุลเลาะห์ อัลฮายารี เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรบาห์เรนประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลลา ในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่
Continued life and health and blessings from all of you.
จากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเกส ปีเตอร์ ราเดอร์
And also
เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ประจำประเทศไทย
building
เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลลา
water windmill indeed,
ในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่
water
ในโอกาสนี้นางคาตารีนา กอนาโร
Found an elephant
ภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย
Now and the time comes and then we have to go again, but many activities in different sectors, time. Beautiful time.
Except for the COVID.
Yes.